กินบ่หลายดอกครับ กินเบิดนี่ก็พอมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆ คือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ได้ก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่ใส่เห็ดผึ้งขมพุ้นนะ เอาแบบก้อยมื้อนี้ครับ บ่เคยกินจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ แปลกคือกันเด้ <laughs> แปลกแนวใด มันส่วนมากก้อยหอยกับก้อยหอย ก้อยเห็ดผึ้งกับเห็ดผึ้งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก้อยใส่กัน เอ้า ของแนวมันก้อยได้คือกันซะดอกว่าครับ มื้อนี้ได้พริกมาพร้อม พริกบ้าน กินบ่หลายดอกครับ กินเบิดนี่ก็พอมื้อนี้ เอาส่ำกำหนึ่ง นี่ เอา เบิ่ง เฮ็ดจั่งซี้บ่น้อยนะครับพี่น้อง น่าจะประมาณ 30 หน่วยพุ้นละ ขั้นต่ำ <laughs> เบิ่ง ลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แซ่บนำกัน คำแรกแหกหมาน <laughs> บ่ เข้าท่า โอ้ แซ่บ แซ่บ <laughs> เห็ดผึ้งขมกับก้อยหอยเชอรี่ เอา หน่อไม้มาใหม่อ่อนๆ นี่เป็นแบบแขนง อันนี้เป็นแบบหน่อครับ พี่น้องก็ได้อยากกินอยากชิมก็ทักมาได้เด้อ สิสดเอาได้ปะนี่ครับ คุยมันสิบ่เบิด <laughs> เบิ่ง เอามาก้อยใส่กันโลดพี่น้อง มันค่อยคัก โตเป็นเห็ด <coughs> โตเป็นหอย ก้อยใส่กัน <laughs> เข้าท่าคือกันนะครับพี่น้อง เหลียวไปทางใดคือเห็นแต่ลูกโดดแท้พี่น้อง คือเป็นตาท้อแท้ <laughs> คัก ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แกล้มกับลูกโดดจวดดีคือกันเด้ โอ้ จวดคักบาดนี้ โอ้ย คักคักคัก ข้าวจี่ฮ้อนๆ เสียบัดนี้พี่น้อง โอ้ย เบิดเท่านั้น คักอีหลี โอ้ แซ่บ โอ้ จวดลูกโดด ว่าจะกินเบิดนี่บ่เบิดแล้วพี่น้อง เผ็ดก่อน แซ่บ แซ่บไปอีกแบบนะครับพี่น้อง เอา ลองเบิ่งนะครับพี่น้อง ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่ทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับ สำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้บ่าวแดงขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับ เบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือกันที่แก้วมณีโชติ โทษให้ไก่จะได้มาผ่านนะครับ ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ